ร้อนแรงแล้วก็ดุเดือดไม่แพ้กับสภาล่างนะคะ เมื่อการมาของสภาสูงรอบนี้ค่ะฮือฮาแล้วก็ถูกจับตามาตั้งแต่ต้นค่ะ ว่าไม่พ้นที่จะถูกการเมืองแทรกแซงถูกการเมืองครอบงำเช่นเดียวกับสภาผู้แทนราษฎรเหมือนที่ผ่านมาค่ะล่าสุดนะคะสมาชิกวุฒิสภาจำนวนทั้ง200คนค่ะได้เข้ารายงานตัวเสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมีกำหนดการประชุมวุฒิสภาเป็นครั้งแรกค่ะในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้เพื่อพิจารณาวาระสำคัญค่ะนั่นก็คือการเลือกตัวประธานและรองประธานอีก2คนค่ะรวมแล้วเป็น3เก้าอี้ที่ต้องจับตามองนะคะซึ่งในช็อตนี้ว่ากันว่าจะได้เห็นชัดเจนนะคะว่าสวคนไหนสังกัดสายไหนสังกัดพรรคการเมืองใดค่ะ ในความเป็นจริงนะคะมีความเคลื่อนไหวนะคะมาก่อนหน้านี้ค่ะจากบรรดาสวสายต่างๆนะคะตั้งแต่ก่อนที่จะมีการรายงานตัวที่ผ่านมาแล้วค่ะว่าใครอยู่สายไหนนะคะรวมถึงค่ะมีการประกาศค่ะว่าใครต้องการที่จะผลักดันใครค่ะเข้ามาชิงเก้าอี้ประธานและรองประธานวุฒิสภาค่ะอย่างคุณนันทนานันทวโรภาสค่ะสวสายสื่อมวลชนนะคะเธอก็ประกาศตัวค่ะว่าขอเป็นสวสายพันธุ์ใหม่นะคะมีสมาชิกนะคะอยู่ในมือตอนนี้ประมาณ30คนนะคะประกาศกอบกู้สภาสูงค่ะแต่ขณะเดียวกันปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าตัวเธอเองก็ถูกมองค่ะว่าเป็นสวสายสีส้มนะคะซึ่งสวสายพันธุ์ใหม่ของคุณนันทนาเองค่ะก็บอกว่าต้องการที่จะขอเก้าอี้นะคะให้กับสวผู้หญิงค่ะได้มีโอกาสเข้าไปทำงานใหญ่ในวุฒิสภาค่ะ นอกจากนี้นะคะดูเหมือนว่าสวสายพันธุ์ใหม่ค่ะยังประกาศท้าชนกับสวบ้านใหญ่อย่างสายสีน้ำเงินค่ะส่วนสวสายสีน้ำเงินนะคะที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดค่ะก็เป็นกลุ่มสวที่ถูกจับตานะคะตั้งแต่วันที่ปิดฉากการเลือกสวระดับประเทศแล้วค่ะว่ามีคนของพรรคภูมิใจไทยค่ะสามารถเข้าไปยึดพื้นที่ได้ไม่ต่ำกว่า100ที่นั่งนะคะและสวกลุ่มนี้เองค่ะก็มีข่าวค่ะว่าต้องการที่จะส่งชื่อบิ๊กเกรียงก็คือพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์อดีตแม่ทัพภาคที่4ค่ะแล้วก็คุณมงคลสุรสัจจะนะคะเข้าชิงเก้าอี้ประธานและรองประธานวุฒิสภาค่ะจากนี้นะคะต้องติดตามแล้วก็รอดูกันต่อไปค่ะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อนะคะผู้ท้าชิงในส่วนของสวสายสีน้ำเงินหรือไม่ค่ะเนื่องจากล่าสุดนะคะบิ๊กเกรียงให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะเขายอมรับค่ะว่ารู้สึกหนักใจกับกระแสที่ถูกโจมตีแล้วก็มีความกดดันไม่น้อยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองต้องการที่จะทำงานที่ถนัดนั่นก็คืองานด้านความมั่นคงค่ะ วันนี้นะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะตอบคำถามสื่อที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะโดยคุณอนุทินบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เชียร์ใครนะคะที่จะมานั่งประธานวุฒิสภาค่ะเพราะว่าไปชี้นำไม่ได้และคุณอนุทินก็ยังบอกด้วยนะคะว่าสภาสูงหรือวุฒิสภาเนี่ยอยู่สูงกว่าตนเองค่ะเพราะว่าตนเองเป็นแค่สภาร่างหรือสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นค่ะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะต้องยอมรับค่ะว่าวันนี้พรรคภูมิใจไทยนะคะกำลังถูกจับตาค่ะในฐานะตัวแปรสำคัญทางการเมืองค่ะเพราะว่าเป็นทั้งพรรคร่วมรัฐบาลนะคะที่มีเสียงไม่น้อยเลยค่ะขณะเดียวกันนะคะพรรคภูมิใจไทยค่ะวันนี้ก็ยังมีเสียงวุฒิสมาชิกอยู่ในสภาสูงค่ะเกือบครึ่งสภานะคะดังนั้นนะคะต้องจับตาต่อไปค่ะอำนาจต่อรองของพรรคภูมิใจไทยจากนี้ไปจะมีมากขึ้นไปด้วยหรือไม่